นี่คือช่องแรกนะครับ นี่คือช่องของคุณ อะไรวะ ช่อง ของคุณคาเมล่าเฮดเทลนะครับ นี่เลย อ่า นี่คือช่องแรกนะครับ มีอยู่สี่ช่องเองนะครับ ผมขอเรียกมาลงวันนี้นะ เฮ้ยว้าว เขาช่วยสปีกเกอร์แมนได้นะครับ คุณคาเมล่าแมน และตอนนี้มีตัวไม่รู้มองไม่ทัน แล้วก็มีลาสปีกเกอร์แมนโผล่มานะครับ แล้วก็ ไททันคาเมล่าแมนอ่านไม่ทัน อ้าวจบแล้วอ๋อยังไม่จบ อ่า วาร์ปมาตรงนี้ วาร์ปมาฐาน ก็เดินไปเดินไป ใครชอบของคุณคาเมล่าเฮด ทีเฮดหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ ถ้าใครชอบกดหนึ่งนะครับทุกคน ส่วนคนนี้นะครับ คือของคุณ Undertale นั่นเอง อ่า นี่คือหนึ่งปีผ่านไป เราก็ เห็นคาเมล่าแมน เฮ้ย วาร์ปได้ ตายเฉย โดนกดส้วมเลยนะทุกคน นี่ใครไม่รู้ไม่รู้จัก เฮ้ยยิ้มเราจับมือกันแล้วก็วาร์ปไป แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะ คนนี้เขามีค้อนด้วย ทุบคาเมล่าแมน อ่า โดนต่อยไป เป็นไง ตาแดงแล้ว เย่ไปกันเถอะ ก็มาที่ฐานมีไซนิสตาแดงอยู่หนึ่งคน ทุกคน เฮ้ย โว้วอย่างเท่เลย ไป ไปเลย เฮ้ย ระวัง อ่าทุกคน ไททันตัวนี้โผล่มาแล้วนะ โดนแทงไปหนึ่งคน โดนดึงหัวไปแล้วนะ หนีไปได้ สองคน ถัดมาคนต่อไปนะครับ คนนี้คือของคุณ ถัดมาอีกช่องหนึ่งเลยนะครับ คือของคุณครับ ผมลืมดูชื่อช่องเขานะครับทุกคน ซึ่งเป็นเกย์นะ